สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรีค่ะดิฉันนำเรื่องราวดีๆวันนี้เรื่องของสุขภาพผมโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะปัญหาเส้นผมนั้นเป็นปัญหาใหญ่ หลายท่านยอมรับใช่ไหมคะ เนื่องจากยุคสมัยเปลี่ยนไปค่ะเด็กวัยรุ่น ตามแฟชั่นนะคะจากการดัดกัดโกรกย้อมก็ทำให้สุขภาพเส้นผมแย่เสื่อมโทรม การเปลี่ยนสีผมบ่อยๆถ้าไม่แพ้คุณตามแฟชั่นไม่เป็นไรค่ะเพื่อความสวยงามทันสมัยนะคะแต่ถ้าคุณแพ้ล่ะคะมันไม่ใช่เฉพาะเส้นผมเท่านั้นแต่ ตัว รากผมของคุณถูกทำลายไปด้วยทำให้เส้นผมของคุณหลุดร่วงได้ง่ายๆ บางท่านถึงขนาดศีรษะล้านบางท่านก็ผมบางลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วคุณหาทางแก้นั้นค่อนข้างยากนะคะ ที่สำคัญถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพเส้นผมกับหนังศีรษะ ทำใจไว้ก่อนอย่าไว้ผมยาวค่ะคุณต้องตัดผมให้สั้นไว้ก่อน เพราะคุณจะต้องบำรุงตั้งแต่หนังศีรษะ รากผม แล้วการที่ไปหล่อเลี้ยงเส้นผมถ้าผมคุณยาวนะมันไปไม่ถึงนะคะเอาแค่ผมสั้นก่อน ดูแลใหม่ค่ะคุณยังมีโอกาสที่จะได้สุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่นะคะ ลองดูนะคะเปลี่ยนวิธีใหม่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะแพ้จากอะไรก็ตามเรื่องเก่าเราทิ้งไว้ก่อนเรามาดูแลกันให้ถูกวิธี คุณใช้แชมพูที่มาจากธรรมชาติ และผมที่คุณหลุดร่วงนั้นคุณก็ใช้โลชั่นบำรุงรากผมค่ะ ซึ่งโลชั่นตรงนี้จะเป็นส่วนผสม ที่มาจากสมุนไพรที่ดีต่อ เส้นผม รากผมและหนังศีรษะโดยตรงนะคะส่วนผสมเหล่านี้ก็จะมีประเภทน้ำมันมะพร้าวแน่นอนค่ะให้ความชุ่มชื้นเป็นตัวบำรุงผมเป็นตัวบำรุงให้หนังศีรษะนั้นมีความชุ่มชื้นอยู่เสมอนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากว่านหางจระเข้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นกับหนังศีรษะได้เป็นอย่างดี เป็นตัวสมานแผลนะคะทำให้ผมของคุณนั้นสลวย และก็ยังทำให้รากผมของคุณแข็งแรงด้วยนะคะลดอาการอักเสบ จากการเจอสารเคมีได้เป็นอย่างดีค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากงานะคะ งานั้นเป็น น้ำมันที่บำรุงหนังศีรษะได้ดีมาก ทำให้รากผมนั้นมีความแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ แล้วยังกระตุ้นการทำงานของเม็ดสี ผมได้เป็นอย่างดี ถ้าเม็ดสีในการสร้างสีผมเสื่อมสภาพ นั่นแหละค่ะ ก็จะทำให้ผมของคุณหงอกก่อนวัย แล้วก็ขาว ฉะนั้น ดูแลกันก่อนตั้งแต่ ยังไม่เกิดปัญหา เพราะผมของเรานั้นมันเป็นตัวฟ้องวัยได้ดีมาก สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ลองสอบถามมาทาง รายการของเรานะคะ เรายินดีที่จะตอบคำถามทางด้านสุขภาพ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยค่ะ ขอทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด โรงแรมชินปุระ จังหวัดพิษณุโลก